แหมเห็นน้องแอนเขาแต่งตัวทำผมอย่างนี้นะคะก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนึกว่าลูกสาวกำนันที่ไหนนะคะเพราะว่าวันนี้น้องแอนของเราจะพาไปดูวิถีชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยากันที่ตลาดน้ำแห่งใหม่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
ถึงแล้วล่ะค่ะตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่นี่นะคะเขาว่าขึ้นชื่อเรื่องสุขภาพมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขามีขายอะไรกันบ้าง
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้
ตลาดน้ำแห่งนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ไกลค่ะเพราะว่าอยู่แค่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัด Samut Prakan นี่เองนะคะบางคนเขาก็ขนานนามนะคะว่าที่นี่เป็นตลาดน้ำเพื่อสุขภาพกับเขาเหมือนกันเพราะไม่ว่าใครนะคะที่ได้มาเที่ยวที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตริมน้ำของชาวอำเภอพระประแดงแล้วก็ยังได้สัมผัสกับกิจกรรมทั้งในเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจอีกด้วยละค่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะคะนอกจากจะเอาใจใส่ในเรื่องของคุณภาพของสินค้าแล้วก็ยังไม่ลืมที่จะใส่ภูมิปัญญาไทยๆอย่างในเรื่องของสมุนไพรลงไปในของค้าของขายเหล่านี้ด้วยเมื่อบวกกับมิตรจิตมิตรใจที่อบอ้อมอารีของคนแถวนี้ก็ถือเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่นี่เขาละค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษของที่นี่ก็คงจะเป็นเรื่องของความแปลกตาของของซื้อของขายที่นี่นะคะที่มีทั้งเรื่องของพืชผักผลไม้ของคาวของหวานที่ต้องบอกว่าหาชมแล้วก็หาชิมกันได้ยากทีเดียวอย่างเช่นเจ้าน้ำแก้วนี้นี่แหละค่ะ
นี่ค่ะน้ำตะลิงปลิงค่ะมาถึงที่นี่แล้วไม่กินไม่ได้ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
โลละแปดร้อยค่ะเห็ดเกิดตามธรรมชาติไปขุดมาเอง
หลังจากช้อปปิ้งของฝากกันมาเต็มที่คุณผู้ชมก็สามารถแวะคลายเหนื่อยกันได้ที่นี่นะคะมุมศิลปะในสวนสวยที่ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่สามารถใช้เวลาร่วมกันได้อย่างสนุกสนานกับการวาดเส้นเป็นลายผ้านะคะที่ช่วยได้ดีทั้งในเรื่องของการฝึกสมาธิแล้วก็ช่วยคลายเครียดอีกด้วยล่ะค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือสำราญกันนะคะแต่ไม่ใช่ Star Cruise ค่ะแต่นี่เลย เงียบ
ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนา
และก่อนจบวันนะคะ เรามาปิดท้ายก่อนตลาดวายกันด้วยการนั่งรถม้าชมเมือง ชมบรรยากาศที่ไม่จำเป็นต้องไปหาไกลที่ไหน เพราะแค่เลี้ยวไปที่อำเภอพระประแดงแค่นี้ ก็มีให้สัมผัสกันแล้วล่ะค่ะ
ไม่สูง